สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ
อนุญาตยินดีก่อนเลยเมื่อกี้ประกาศชื่อด้อมแล้วเออชื่อว่าอะไรคะ
ใช่ครับ AURALIS ครับ
AURALIS ครับ
อ่า
โอ้ยดูแบบว่าสว่างสดใสมากเลยที่มาที่ไปยังไงเอ่ย
อ่ะ
ก็เป็นจริงๆก็คือจะเป็นชื่อจากแฟนคลับแหละครับคือแฟนคลั่บอะโหวตมาจะมีออโรรากับโพลาริสแล้วเราสองคนก็เลยแบบว่าชอบทั้งสองอันก็เลยเอามา combine กันครับเพราะว่าออโรราเนี่ยมันก็เป็นแสงเหนือใช่ไหมครับโพลาริสเนี่ยมันจะเป็นชื่อของดวงดาวของเราสองคนเราก็เลยแบบว่าเอามารวมกันอยากให้แฟนคลับอะครับเป็นเหมือนแสงนำทางให้กับพวกเราสองคนครับ
ใช ใช่ ดวงดาว
อืมความหมายดีมาก
ความหมายดีมากเออ
อ่ะ
ไม่มีแคนดิเดตอื่นเลยมันออกมาจะเอาอันนี้เลยชอบ
คือจริงๆมีเยอะครับมีมีเยอะมากๆแต่ว่าแบบมันจะมีเอ่ออันหนึงก็คือจะเป็นแบบ
ก็มีครับผมชอบหลายอันมาก
Honey Honey Bee หรืออะไรเงี้ยครับซึ่ง
ๆใช่พาวบี
ใช่ Pow Bee ซึ่งเราก็ชอบครับแต่ว่าแบบด้วยความที่พอเราไปเช็คดูอะครับว่าแบบว่าเฮ้ยในแบบบนบนบน universe นี้แบบมีใครใช้บ้างไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบคนใช้ Honey เยอะจริงๆเราเสียดาย Honey
อันนี้มันไว้เรียก
ใช่ครับ
มากๆเลยครับแต่ว่าแบบเพราะว่า Honey มันเหมือนมันเป็นซีนแบบฮะ
นะเปล่าแซวบอกว่าอันนี้ไว้เรียกกันสองคนเองหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
อ๋อ
เมื่อกี้เราเขินเก่งนะ
ครับ
เก่งนะ
<laughs>
ครับ ก็
ไปต่อไม่ถูกเลยก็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 คือคือ
ครับ
เหมือนกับว่าแบบพบอ่า AURALIS มันเอาไว้แบบเรียกแทนแฟนคลับคือฮันนี่มันจะพูดถึง
ใช่ครับ ที่รัก
ถ้านึกถึงมันเป็นแบบ iconic ของของของ
ใช่ซีรีส์
มังงะของซีรีส์เรื่องนี้แต่เราอยากให้แบบว่าชื่อด้อมมาเป็นแบบเราเรียกแฟนคลับอืมแบบว่าแบบเออชื่อนี้คือแฟนคลับของเราก็คือแบบ
ใช่
AURALIS ไปเลย
แต่ว่าคือคือหนทางสดใสเราจับมือกันเดินไปอีกยาวนาน
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะขอย้อนไปนิดนึงเมื่อกี้นี้ได้เป็นไงคะกับดูการชมซีรีส์ อี พี สุดท้ายกับแฟนๆน้ำตรงน้ำตามาพากกันเลยทีเดียว
โอ้หลากหลายอารมณ์มากๆครับแต่แบบว่า
อืม
<laughs> ก็ก็ คือมันปลื้มครับมันปลื้มมันแบบมันแบบมันเป็นความปลื้มปลื้มใจแบบความภูมิใจแบบความรักที่เราได้รับเนี่ยมันก็เลยแบบตื้นตันมันแบบ มันดีมากๆเลยครับมันสวยมากๆวันนี้
นี่พูดถึง ในซีรีส์อยู่ไหมพูดถึงในซีรีส์อยู่นะ
อะไรนะครับ
พูดถึงในซีรีส์กับแฟนๆที่ดูด้วยกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า น้องน้อง
ใช่ครับก็จริงๆเหมือนแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับแล้วอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนครั้งแรกในชีวิตเลยที่เราได้แบบได้มาดูกับแฟนๆครับแล้วแบบประเด็นคือได้ดูโรงที่ใหญ่มากๆใหญ่ที่สุดเลยแล้วเราก็แบบว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบคือแฟนๆแบบ support แล้วก็ให้ความรักเยอะมากๆครับจนแบบพวกเราแบบ อิ่มเอมแบบ คือมีน้ำตาแห่งความสุขกันแบบสุดทุกคนเลยใช่ครับแล้วเราก็เลยแบบ
อืม
คือเราสัมผัสได้กันเลยครับว่าแบบว่าความรักที่แฟนๆให้เนี่ยมันแบบสุดยอดมากๆครับ
อ่ะพูดถึงตรงซีรีส์ว่าเมื่อกี้นี้พอไหนบอกว่าเออรับรางวัลแล้วจะมีแต่งงานกันแต่ไม่แต่งนะเมื่อกี้นี้นั่นแปลว่าอาจจะมี อี พี special หรือว่าภาคสองหรือยังไ
เออ special หรือเปล่า
ต้องรอติดตามครับเพราะว่าใช่ครับ
ใช่อันนี้ต้องรอติดตามครับ
พี่รอติดตามอยู่แล้วแต่ spoil หน่อยซิ
เออ
<laughs>
มีแน่นอนเลยใช่ไหมแบบนี้
เออพี่รอติดตามอยู่แล้ว spoil มานิดนึงแล้ว
ฉากแต่งงานต้องมานะ
ลุ้นอยู่นะ
ถ้าก็ก็รอติดตามครับผมถ้า spoil พวกเราอาจจะหัวขาดหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ก็กลัวอยู่เหมือนกันก็อยากให้รอติดตามถ้าไม่อยากให้พวกเราตายครับ
<laughs> ไม่ก็คือคือคือเอ่อคือจะเป็นยังไงเนี่ยพวกเรากำลังทำงานกันอยู่ครับแล้วก็เอ่อถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็เดี๋ยวฝากแฟนๆติดตามดีกว่าครับเพราะว่า
<laughs> ครับ
เอ่อไหนๆเราทำถ้าสมมุติว่าเราจะทำนะฮะสมมุติสมมุติ
อืมอืม
สมมุติว่าถ้าจะทำนะ
มันคือเรื่องสมมุติ
ได้ไม่ทันแล้ว
เออ
ยังไง
<laughs> ถ้าสมมุติว่ามันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวกลับมาก่อนถ้าสมมุติว่ามันจะเกิดขึ้นเออครับก็พวกเราจะทำออกมาให้แบบ ทุกคนแบบเต็มที่ครับใช่ครับ
เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
อ่าถ้างั้นฝากอ้อนให้เป็นแฟนแบบว่ารอติดตามเราสองคนไปอีกดีกว่าพี่ขออ้อนสุดๆเลยปิดท้าย
<laughs> ก็โอ้ยอ้อนแฟนไม่ถนัดเลย
อ้อนกันละกันละ
เอ้าเอา
ปกติ
กันอ่ะ
กันเอง
อ้อนอ้อนเขาอย่างเดียว
อ๋อ
ได้อย่างนี้สิ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเป็นแบบเหมือน
<laughs>
อ้อนอ้อนแฟนๆแต่ไม่ต้องมองกล้องมามองกันละกันอ่ะ
อ่ะ เออ
ยากกว่าเดิมอีก
<laughs>
ก็ก็ก็แบบฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็พวกเรารู้สึกขอบคุณกับความรักที่พวกเราได้รับมามากๆครับแล้วก็พวกเราจะอ่าส่งกลับไปอย่างแน่นอนพวกเราจะพัฒนาตัวเองแล้วก็แบบ อ่าทำผลงานออกมาเยอะๆให้แฟนๆให้แฟนๆได้ติดตามกันนะครับก็อยากให้เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปเลยครับผม
ก็ 妈咪姐姐啊，我爱你，你爱我吗？
<laughs>
啊，你爱我支持我们นะ <laughs> ก็เอ่อ เอ่อก็ฝากทุกคนนะครับแบบว่า ขอบคุณนะครับที่แบบส่งความรักมาให้พวกเราต่อไปนะครับแล้วแล้วก็พวกเราสองคนจะตั้งใจทำงานกันแล้วก็จะพยายามผลิตเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจะทำงานให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เอ่อเร็วๆนี้ครับจริงๆก็คือเราจะมีทัวร์
อืม
ทัวร์ครับเป็นทัวร์เอ่อแฟนมีตใช่ก็หลายประเทศมากๆยังไงเนี่ยก็สามารถติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่มีบัตรก็เจอกันนะครับใช่ครับ
แฟนมีต
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ